สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นจอ ALFLASH นะคะ ตรงรุ่น Honda Jazz นะคะ พร้อมหน้ากากแล้วก็ปลั๊กไฟตรงรุ่นเข้ารูปเลยนะคะ
Zombie Apocalypse.
ตัวนี้นะคะ ยี่ห้อ ALFLASH ตัวนี้นะคะ รองรับ Wi-Fi ได้นะคะ แล้วก็สามารถเบาแสงปิดแสงได้นะคะ ไปดูเมนูนะคะ มีฟังก์ชันอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะเป็น YouTube นะคะ ตัวนี้เสียงดีภาพชัดนะคะ จอ ไอ พี เอส เอช ดี มากๆ ลองฟังเสียงดูนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สามารถรองรับ control พวงมาลัยด้วยนะคะ
네가 시작한 거야. 사랑이란 길 잃은 건
แล้วก็ความพิเศษนะคะที่ ALFLASH มีนะคะ ก็คือสามารถเล่น สอง แอปพลิเคชันได้นะคะ YouTube ฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็น Equalizer ก็ได้
상처 많은
หรือว่าจะเป็นแผนที่ Google Map ก็ได้นะคะ
아파요.
เสียงดีมากนะคะ ตัวนี้นะคะพิเศษที่ Equalizer นะคะ ปรับได้ถึง สิบสอง แบนด์เลยนะคะ นี่นะคะ จะปรับตามที่เขาให้มาก็ได้นะคะ หรือว่าตรงนี้นะคะ สามารถเลือกปรับเองได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนเลือกได้เลย มี Play Store ด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น JOOX นะคะ ที วีออนไลน์นะคะ จี พี เอส ออฟไลน์นะคะ เรามีเสา จี พี เอส ให้นะคะ ความจำเยอะนะคะ ตัวนี้สามารถโหลดได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สามารถรองรับกล้องมองหลังนะคะ ใส่เกียร์ถอยตัดอัตโนมัติค่ะ มีเส้นบอกระยะให้นะคะ ตัวนี้นะคะ มี Google Map ด้วยนะคะ นำทางได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจจอ ALFLASH นะคะ สามารถสอบถามได้ที่แอดมินเพจได้เลยจ้า